ว่าที่ผบ.ตร.ต่อศักดิ์ ประเดิมงานแรกบุกจับยาบิ๊กล็อตใหญ่ มูลค่า สามร้อย ล้าน ภายหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้ มีมติเลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบ.ตร.เป็นผบ.ตร.คนที่ สิบสี่ ที่ประชุมมีมติ เก้าต่อหนึ่ง และงดออกเสียง หนึ่งเสียงตามที่ปรากฏเป็นข่าว ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผบ.ตร.และพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผบ.ตร.สั่งการให้นำกำลังตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.เมืองนครปฐม เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองนครปฐม หลังสืบทราบว่าเป็นแหล่งพักยาเสพติดของเครือข่ายค้ายาเสพติด ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ตำรวจได้นำกำลังปิดล้อมเพื่อทำการตรวจค้น ในเบื้องต้นจับกุมผู้ต้องหาเป็นชายสี่คน คือนายชลิตอายุ สามสิบเก้า ปี นายอภิชาติอายุ สามสิบแปด ปี นายจรัญอายุ สามสิบแปด ปี และนายวัชระอายุ สามสิบหก ปี พร้อมยึดของกลางยาบ้า สิบห้า ล้านเม็ด เฮโรอีน สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่ง ไอซ์ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และยาเสพติดประเภทแฮปปี้วอเตอร์ และยาไฟว์ไฟว์ อีกจำนวนมากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง สั่งให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมตรวจสอบ โดยทางตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ทำการแกะรอยขยายผลจากกลุ่มเครือข่ายที่ถูกจับก่อนหน้านี้ พบความเชื่อมโยงถึงกลุ่มผู้ต้องหา โดยใช้เวลาในการแกะรอยติดตามฟอกพฤติกรรมนาน สอง ปี ของกลางที่ยึดได้มูลค่า สามร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่ามากที่สุดเท่าที่มีการจับกุม นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งเน้นนโยบายปราบยาเสพติดและการท่องเที่ยว โดยหลังจากนี้ได้ทำการขยายผลหาความเชื่อมโยงของเครือข่ายต่อไป ขณะที่พลตำรวจโทสำราญกล่าวว่า แนวทางสืบสวนพบว่าขบวนการนี้ลำเลียงยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านฝั่งเหนือ ก่อนจะนำเข้ามาตามเส้นทาง ก่อนหน้านี้มีการใช้บ้านในแถบชานเมืองปริมณฑลเป็นแหล่งพัก ภายหลังมีการจับกุมผู้ต้องหาก็คือนายวราวุธ อายุ สามสิบหก ปีในความผิด มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง ทั้งยังเป็นผู้ต้องหาในข้อหาสมคบ เพื่อการฟอกเงินของบชปส ทางเครือข่ายจึงได้ยักย้ายยาเสพติดมารวมกันไว้ที่บ้านหลังนี้ เพื่อเตรียมจะกระจายให้กับกลุ่มเอเย่นต์รายย่อย จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบก็พบของกลางอยู่ในบ้าน ตำรวจได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาต นำตัวส่งพนักงานสอบสวน บช.ปส.ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป